โอ้ย พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งแดด แดดจัดแดดแฮงอีหลี เบิ่งมื้อเช้านี่เบิ่งทรงคือสิมีฝนมีหยังอยู่เดะ แต่เบิ่งแล้วคือสิตกคือสิมีอยู่ดอก เมฆหลายๆ แต่มันบ่ทันตกเนี่ย รอเบิ่งอีกจักหน่อยหนึ่งเนี่ย จักเที่ยงจักบ่ายนี่ผมว่าบ่รอดดอก แดดจัด ตื่นแต่เช้าก็ง่วงนอนพี่น้อง หมู่เจ้าเป็นกันบ่ แต่มันก็ คนมันเคยตื่นแต่เช้าเนาะ ตื่นแล้วก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหานั่นหานี่กินหากาแฟกาแฟกิน พอสวยมาหน่อยนึงก็ <laughs> ง่วงนอนคือว่าล่ะ พี่น้องเจ้าเบิ่งบักพริกข้อย บักพริก ผมปลูกไว้ไอ้ ตั้งใจปลูกเลยเด้อต้นนี้ ตั้งใจปลูกเลยล่ะ ปลูกให้มันขึ้นกะว่าให้มันสวยมันงามอยู่ข้างกระไดเรือนเนาะนี่มันขึ้นอยู่ ปลูกไว้อยู่กระไดบ้านนี่ล่ะเนี่ย เนี่ย กะว่าจะให้มันเป็นไม้ประดับ หมากมันก็เป็นหมากแบบ แบบที่เขาเอามากินกับปลาจอกปลาจอมจั่งซั้นน่ะ ดกดกพี่น้อง หน่วยขาวๆแต่ถามว่ากินดีบ่ กินบ่ มันบ่ค่อยหอมดอกพี่น้อง แต่กินเป็นผักอะได้อยู่ บ่ค่อยเผ็ดปานใดดอก มันเปลือกมันหนา อุ้ย เข้าร่มจักครู่ก่อน เปลือกมันหนาพี่น้อง เปลือกมันหนาแล้วก็มันบ่ค่อยหอม แต่ถ้าเอามาเฮ็ดน้ำปลาพริกเนี่ยเผ็ดเผ็ดเดะหั้น เผ็ดดีจัง นี่ก็เป็นไอ้ขิง ขิงที่เราเอามากินกับไส้กรอกนี่แหละ ไส้กรอกย่างเรานี่แหละ เป็นขิงเป็นหยังไปจั่งซั้น นี่ก็สิเป็นบักแข้ง แข้งนี่ผมตัดถิ้มหลายแล้วล่ะ ไอ้นี่นี่ถามว่าจ่งไว้บ่ บ่ได้จ่งไว้ดอก มันคือสิหลงมีดหลงหยังผม เดี๋ยวก็สิเอามันออกอยู่ มีอยู่ต้นหนึ่งจ่งไว้ต้นหนึ่งอยู่พู้นในป่าพู้นน่ะ ถามว่าจ่งไว้เฮ็ดหยัง เอาไว้ใส่กะปิ ไว้ใส่กะปิ ไว้ตำกะปิ กะปอกกะปิกิน มันก็มีหน่อมีหยังอยู่ดอก มันขึ้นหลายหลายอยู่บักแข้งนี่ อันนี้ก็สิเป็นไอ้ยอดไอ้นี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย แฮ่งเก็บแฮ่งแตกแหม ผักปัง ขึ้นอยู่นำกำแพงน่ะก็มีเดะ กำแพงบ้านเพิ่นพู้นน่ะ อยู่พู้นอันหนึ่งน่ะ อยู่อยู่กำแพงโรงเรียนน่ะ ผมไปจอบเบิ่งไว้แล้วล่ะ ว่าจะเอามาไอ้นี่อยู่คือกัน เดี๋ยวจะไปเก็บอยู่เบิ่งก่อน แต่ว่าอาจจะเป็นแลงนี่ล่ะ อาจจะไปเก็บอยู่ เก็บมาลวกไอ้จิ้มปลาแดกปลาร้ากิน อันนี้บักหุ่งผมพี่น้องเอ้ยเนี่ย บ่รอดดอก คือสิไปแล้วมันอำน้ำมันแช่น้ำเนี่ย ต้นหนึ่งก็อยู่นั่นน่ะ อยู่ข้างกอบักพริกเหง้าบักพริก เหง้าบักพริกนี่คือสิบ่รอดคือกันนั่นล่ะ เนี่ย บักพริกนี่ผมก็ปลูกไอ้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 ต้น ต้นนี้ผมปลูกไว้ ผมก็เอาพันธุ์เอาแนวมันมาจากนี่ เนี่ย แนวมันมาเนี่ยแนวมันก็เกิดเองอยู่นี่สองต้น ปีนี้ผม คือที่โชคดีอยู่คือที่บ่ได้ซื้อพริกกินดอก เบิ่งทรงเดี๋ยวผมจะปลูกไว้อีกอยู่เดี๋ยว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 จะขยายพันธุ์มันอยู่ถามว่าเป็นยังไงสิขยายออกอีก เพราะนี่มันเป็นบักพริกขี้หนูขี้หนูที่มันเป็นแบบขี้หนูเม็ดใหญ่อะพี่น้อง เขาเอิ้นพริกขี้หนูสวนใหญ่ มันบ่แม่นสวนแบบจิ๋วๆจังซั่นนะ พริกขี้หนูสวนใหญ่ถามว่าเป็นยังจังสิแยกออกอีก ตรงนี้มัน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 ช้ำน้ำพี่น้องเอ้ยเนี่ยแถวนี้มันช้ำน้ำน้ำมันอมขอยยามมัน บ่อยู่โดนเบิ่งพุทธะดกดก นี่ก็เป็นกะเพรากะเพรานี่หลาย กะเพรานี่บ่ต้องไอ้นี่ดอกบ่ต้องห่วงเขาดอก กะเพราเนี่ย เนี่ยพี่น้องผักปังแหมเนี่ย เนี่ย แห้งเก็บแห้งแตก เนี่ยมื้อนี้ ผมน่ะเก็บดูดูด้วยนี่ก็เป็นบักพริกคือว่าเนี่ยแหละเนี่ย บักพริกก็ตะไคร้ โอ้ยเบิ่งแดดพี่น้องนะไปเที่ยวน้ำตกก็เพิ่นดีจ้ะ เนี่ยทางนี้ลำบ้านผมเพิ่นไปเที่ยวน้ำตกน้ำตกกันเนี่ยออกไปนี่แหละเนี่ย พุ่นก็ที่เป็นเขา เขาเดียวกันก็ที่เทือกเขาใหญ่แหละ แต่เขาใหญ่เพิ่นอยู่ทั้งไอ้ เพิ่น ไปเที่ยวไปยังกันอยู่ ขึ้นไปทั้งเนินหอกเนินหอมไปทั้งพุ่น แต่ตรงนี้มันก็เป็นเทือกมาน้ำกันนี่แหละโอ้ยฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยนี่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 ผมใหญ่เบิ่งยัง นี่ เกิดขึ้นนี่พี่น้องเนี่ย อันนี้บักแตงเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เนี่ย บักแตงเนี่ย บักแตงไอ้มันอยู่ในตู้เย็น อยู่ในตู้เย็นแล้วมันสุก สุกแล้วที่นี่ผมก็มันไอ้ว่างไว้ข้างนอก บักแตงอันนี้แม่บักแตงร้านเนี่ยบักแตงที่เขาตำส้มกันนะ มันอยู่โดนมันหลงอยู่ในตู้เย็นผมผมก็เลยเอามา ตากแดดไว้ผมก็เลยเอาเม็ดมันมา ทำท่าปลูกไว้ เกิดเฉย <laughs> เบิ่งทรงก็สิได้กินอยู่หรอกมั้งเดี๋ยวอะไร จักหน่อยกันนี่หาไอ้ ข้างหายังให้มัน ไว้แดดแดดพี่น้อง ไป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  หาลบแดดลบนี่ยังก็นะเบิ่งบุญนะ ตกอยู่ดอกผมว่าฝนนะเบิ่งส่งก็ตกอยู่ดอก กล้วยกล้วยกล้วยกับท่านได้ทำความสะอาด กอมันเลย เอาละเอาละไว้สำเนียงมันพี่น้อง นี่ แดดดีๆอย่างนี้ก็บ่หาซักผ้าได้ไปที่ไหนมาแช่ไว้ซื่อๆเนี่ยเดี๋ยวยกเออว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกไปตากแดดพี่น้องเอ้ย เนี่ย อุ้ยอุ้ยหนักบ่ล่ะเออ เอาไปตากแดดถามว่าตากให้ยัง แช่ผ้าไปแบบนี้ แดดจะจัดแบบนี้เด้อเอาไปตากแดด เจ้าขยี้คู่เดียวแค่นั้นนะออกดีดีตัว บ่ต้องไอ้นี่เลยล่ะ บอกหลายหลายหลายหางไว้แค่นี้ก่อนผมจะยกกระมังไปตากแดด ตอนนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย